นี้ มีหลายคนอยากให้ผมแปล ทรานฟอร์เมอร์ที่มันเป็นภาษาอังกฤษครับ ฉากภาคนี้เลยครับ เดี๋ยวผมแปลให้เลยครับ นั้นมาเริ่มเลยครับ อุ้ยหนีเร็วหนีเร็ว เร็ว โอ้ไม่ไปโอ้ย หนีแซม โอ้ย โอ้ย แซม แซม นึกว่าจะชนะฉันเหรอ โอ้ยลุกลุก แกต้องตาย ไม่มีทางจะชนะฉันได้หรอก แซม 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 ฟื้นโอ้ยอย่าเข้าไปใกล้อย่าอย่า อย่าแซม แซม ฟื้น ฟื้นสิแซม แซม แซม เฮ้ย รอหนึ่งเข้ารอสองรอสองเข้ารอหนึ่ง แซม อย่าเพิ่งจากไป ฟื้น ฟื้นสิแซม ฟื้น ฟื้น แซม ไม่มีทางแล้ว ไอ้ ไอ้ แซม แซม เอออย่าเข้าไป แซม ลูกพ่อ เร็ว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 แซม แซม ลูกแม่ ลูกแม่ มันน่าเสียใจมากแซม เฮ้ยฟื้น เร็วเร็ว กด อุ้ยอุ้ยเร็ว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 แซมฟื้น ไม่ได้ว่ะเอาไหม เฮ้ย แซมน่าจะเสียชีวิตแล้วแซมจะเพิ่งจากกับฉันไปเลยนะ อย่านายไม่มีทางตายหรอกนะ please นายอย่าเพิ่งตายนะฉันเชื่อฉันนะแซมฟื้น แซม ฮะนี่มันที่ไหนกันเนี่ย เชื่อ เฮ้ย แก้ว แซม นาย จะต้องสู้ และฉัน ยังเป็นห่วงออติมัส แล้วฉันก็จะให้นาย ไปสู้ ด้วยแล้วฉันจะให้บางสิ่งบางอย่าง ไปเกาะที่หน้าอกของออติมัส ฉันเชื่อในตัวนายแซม นายเข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหม นั้น นายจงไปเถอะ พร้อมนะ ที่จะลุยกับมัน ถ้าพร้อมแล้วไปเฮ้ย เฮ้ยแซมแซมฟื้นแล้วเหรอเฮ้ย เฮ้ย เอาก่อนเอาก่อน จบสักครั้งนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ออติมัส ฉันมาแล้ว อย่าพึ่งตายออติมัส ฮ่าจุง ออติมัส แซม ฉันรู้ว่านายต้องช่วยฉันได้ ขอบใจมากนะแซม และฉันจะต้อง ไปต่อสู้ แล้ว เดี๋ยวฉัน จะให้ผสมร่างกับนายนะออติมัส จัดมาเดวิ ออกไป เฮ้ย ออติมัส เฮ้ยออติมัส ฉัน คงไปไม่ไหวแล้ว นั้นฉันจะมอบพลังให้กับนายออติมัส ออติมัสจะเพิ่งตายออติมัสฟื้น ถึงเวลาที่รอคอย มาตั้งนาน ได้เวลาแล้ว โอ้ยโอ้ยเร็วรอหนึ่งสามสองรอสองสามหนึ่งตอนนี้มีคนขี้แตก ปังปิงปังปังปิงปิง ตอนนี้มันยิงแบบพื้นที่เราใหญ่ก็ไปข้ามเซ่แล้วก็ทรานโอ้ย โอ้ย ฉันมีพลังมหาศาลแล้ว พึ่งปริง เตรง ตรัง ฉันจะมอบพลังให้นายนะออติมัสเมื่อนายสู้ฉันก็จะ สู้ไปพร้อมนาย จะได้เหรอครับ ออติมัส เอาจัดมา ไอเตี้ยกับไอแดงไอเขียวกับไอแดง ฉันพร้อมแล้วฉันพร้อมที่จะต่อสู้แล้ว ตายตาย ฉันมีพลังขึ้น และฉันพร้อมที่จะต่อสู้ พลังฉันมาแล้ว เอ้ยฉันพร้อมจะต่อสู้จะ ไป
มาทำการบ้าน